พี่น้อง เลิกงาน 4 ทุ่มครึ่ง ปาร์ตี้ยังไม่เลิกพี่น้อง ปาร์ตี้นู่นเลยเลิกตี 3 ตี 4 อะพี่น้อง นะ ดูบรรยากาศ ยังกินเหล้าสนุกสนานเฮฮาอยู่เลยพี่น้อง งานแต่งจ้ะ แต่ข้างนอกมืดตื้อๆ เลย เห็นยายปลาบ่ล่ะเด้อพี่น้อง เห็นยายปลาบ่ ยายปลากำลังเลิกงานพี่น้อง เห็นบ่ล่ะ ออกมายืนรอรถคุณตามารับนะคะ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์อะ มันจะเลิกดึก ศุกร์เสาร์อาทิตย์เลิกดึกนะคะ คุณตาจะมารับทุกวันเลยพี่น้อง นะคะ ดูบรรยากาศ เมื่อกี้เจ้านายบอก เมื่อคืนฉันได้นอนตี 4 ปา นะคะ ยังแดนซิ่ง ยังเต้นรำกันอยู่เลยนะเพื่อนๆ มา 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 อยู่เป็นเพื่อนยายปลาหน่อยพี่น้อง รอคุณตามารับ ยืนอยู่ที่จอดรถที่ทำงานแหละพี่น้อง แต่ด้านนอกติดกับถนนใหญ่นะคะ ไม่รู้คุณตามาหรือยัง รถยังวิ่งอยู่เลยนะคะพี่น้อง 4 ทุ่ม 5 ทุ่มรถยังวิ่งอยู่เลย เหลือฝ่ายเซอร์วิสอยู่ประมาณสามสี่คนนะคะ สามสี่คน ห้าคน หกคน เจ็ดคน รวมทั้งเจ้าของ ในคงในครัวกลับหมดละ เหนื่อย ใครๆ ก็อยากกลับบ้านวันๆ นะพี่น้อง ต่างคนต่างรีบ แต่ยายปลาก็อยากกลับบ้านวันๆ นะ แต่กลับบ่ได้พี่น้อง รีบทำแล้วมันก็ต้องรออะนะคะ ต้องรอเขาแต่งกินอาหารเสร็จแล้วก็ต้องรอเขาอะไรอะ กินขนมเค้ก ตัดขนมเค้กกันอีกเนาะนะคะ ตัดขนมเค้กงานแต่งอีกเนาะ ต้องรออะนะคะ แล้วก็ต้องล้างถ้วยล้างชามคืน ล้างหม้อล้างไหคืนหมดแล้วนะคะ ก็ทำช้อนรอพี่น้องนะ 100 กว่าคนพี่น้องวันนี้นะ 100 กว่า โอ้โห กินไม่เหลือพี่น้อง กินทุกอย่างไม่เหลือเลยนะคะ เจ้านายก็ทำกับข้าวให้ยายปลาอยู่นะ ทอดหมูให้ยายปลา แต่ยายปลาบ่กินพี่น้อง ยายปลาให้น้องคนที่เขาอยู่ที่เนี่ยนะกิน เพราะยายปลาก็อยากกลับไปกินอาหารไทยพี่น้อง อะไรอะไรมันก็สู้อาหารไทยบ่ได้ ของแซ่บเด้พี่น้อง อาหารไทย <coughs> ยืนรอ โอ้ย เวียนหัว เดินหมุนไปหมุนมาก็เวียนหัวพี่น้อง โอ้ย หัวเราะสนุกชอบใจ ดนตรีสดนะพี่น้อง เล่นดนตรีสดๆ นะพี่น้อง เดี๋ยวคุณตามาแล้วมั้งเนี่ยนะพี่น้อง